ตุ๊กตาจ๋ารอฉันแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวฉันขอทำงานก่อนคุณลูกค้าคะสั่งไอศครีมรสอะไรดีคะ รู้แล้วล่ะเดี๋ยวฉันรอนะ
ผมเอาไอศครีมรสมิ้นท์ครับคนสวย
ได้เลยค่ะรอสักครู่นะคะส่วนฉันเอาไอศครีมเรนโบว์ค่ะได้เลยค่ะรอสักครู่นะคะเท่าไหร่คะ ทั้งหมด50 บาทค่ะ ว้าวอร่อยจังเลยค่ะ
นี่ครับเงินไม่ต้องทอนนะครับ
เดี๋ยวฉันมานะ midori เฮ้ยเดี๋ยวก่อนตุ๊กตาจะไปไหนอะรอฉันแป๊บนึงก่อนคุณคะฉันขอไอศครีมเพิ่มอีก10 อันค่ะ แล้วทุกคนไม่ไปลอยกระทงกันหรอคะ พี่คะเขาลอยกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ
เฮ้ยทำอะไรน่ะทำไมไม่ไปทำงาน
ค่ะหัวหน้าโอ้ย ทำไมถึงมีหนูคนเดียวล่ะคะเนี่ย
เฮ้ยก็ทุกคนลาไปหมดสงสัยจะไปลอยกระทงแล้วก็ยังไม่กลับบ้านมั้งเฝ้าร้านให้ดีๆล่ะเดี๋ยวฉันขอตัวไปเที่ยวแป๊บ
เดี๋ยวก่อนแล้วนี่น้ำอะไรมันพุ่งเข้ามาในร้านเนี่ยใครฉีดน้ำเข้ามา
ขอโทษด้วยนะครับพอดีว่ารถของเราท่อแตกนะครับ
ตายแล้วรีบไปจัดการเดี๋ยวนี้เลยนะคะร้านฉันเปียกหมดแล้วเนี่ยโอ้ยแทนที่จะได้รีบกลับบ้านต้องมานั่งเช็ดพื้นอีก ตั้งแต่ฉันได้มาอยู่ที่นี่ ฉันก็ได้รู้ว่า มนุษย์ทำงานหนักชะมัด แต่ยังดีที่มีของกินอร่อยอร่อย แต่ทำไมฉันถึงรู้สึกเหงาอย่างบอกไม่ถูกเลยนะ
ถ้าเกิดว่าเหงาไปลอยกระทงกับฉันไหมจ๊ะ
เฮ้ยฉันเจอเธอก่อนไปลอยกระทงกับพี่ไหมน้อง
อะไรกันอย่ามายุ่งกับฉันนะ
เฮ้ยเพื่อนเมื่อกี้เห็นตัวอะไรแวบๆเฮ้ยเพื่อนนี่มัน ปล่อยฉันปล่อยฉันเดี๋ยวนี้
หยุดเดี๋ยวนี้นะหยุดรังแกมนุษย์เดี๋ยวนี้
เจ๊ครับจัดการมันเลยไหมครับ
รอก่อนจ้าอย่าเพิ่งจัดการนะเดี๋ยวเจ๊จะออกคำสั่งถ้าเจ๊บอกว่าพร้อมเมื่อไหร่ก็จัดการมันทันทีเลย ว่าแต่ให้จัดการตัวไหนครับเจ๊ ก็ตัวประหลาดนั่นไงล่ะเห็นหรือเปล่า เจ๊ครับไม่ทันแล้วครับ เฮ้ยจัดการมันมันจะหนีไปแล้วเฮ้ยอย่าหนีไปดิเฮ้ยกลับมาก่อน
ว้าวอย่างเท่เลย
ใครก็ได้ครับเรียกรถพยาบาลให้ทีอดทนไว้นะครับเจ๊
อะไรกันเนี่ยเกิดอะไรขึ้นน่ะตุ๊กตา
ผมรู้ครับผมรู้เมื่อตะกี้นี้มีตัวสีฟ้ามารังแกพวกเราครับ แล้วตอนนี้มันก็ลักพาตัวตุ๊กตาไปแล้ว
คุณคะ จอดรถก่อน จอดรถก่อน นี่คุณพาฉันมาที่นี่ทำไมกันเนี่ย
พี่คะ หนูว่าน่าจะแห้งแล้วล่ะค่ะ
แห้งอะไร น้ำยังเข้ามาในร้านไม่หยุดเลยเนี่ย คุณคะ เมื่อไหร่จะซ่อมเสร็จ
วันนี้คงซ่อมไม่เสร็จครับ
ไม่ถงไม่ถูมันแล้ว ขอลาออกค่ะ เฮ้ย เหนื่อยชะมัดเลย ขอลาออกเลยนะคะ จะทำอะไรก็เชิญเลย หนูไม่ถูแล้ว ไปกันเถอะทุกคน เราไปลอยกระทงย้อนหลังกันดีกว่า
ถามจริง นายพาฉันมาที่นี่ทำไม ฉันก็แค่อยากมีเพื่อนนะ ฉันรู้ว่าเธอเองก็โดดเดี่ยวเหมือนกัน ตั้งแต่ฉันมาอยู่ที่นี่ ก็ไม่มีใครกล้าพูดกับฉันเลย ฉันคิดว่าเราน่าจะเป็นเพื่อนกันได้นะ ใช่ไหม <laughs> จริงเหรอ ใช่ ฉันอยากเป็นเพื่อนกับเธอ ได้หรือเปล่า ได้สิ งั้นเราเป็นเพื่อนกันนะ งั้นเราไปลอยกระทงกันนะ
นั่นมันตุ๊กตานี่นา รีบโทรบอกพี่เขาเร็ว แต่ก่อนอื่นหยุดเหยียบฉันได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวฉันจะรีบโทรบอกพี่ซีเดี๋ยวนี้ล่ะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ มีสายเรียกเข้าอ่ะ ใครโทรมาเนี่ย หรือว่าจะเป็นตุ๊กตานะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อะไรนะ ตุ๊กตาออกไปกับตัวมนุษย์สีฟ้าเหรอ ขอบคุณมากนะ เดี๋ยวพี่จะรีบตามตุ๊กตาไปเดี๋ยวนี้ล่ะ คุณตำรวจคะ คุณตำรวจ รบกวนไปส่งฉันทีค่ะ
ขึ้นมาเลยค่ะ
ว้าว คุณตำรวจขับรถเก่งมากๆเลยนะคะเนี่ย
มันแน่อยู่แล้วค่ะ
ขอบคุณนะคุณตัวสีฟ้า ว่าแต่คุณชื่ออะไรน่ะ ไม่ต้องสนใจหรอกนะว่าฉันชื่ออะไร ฉันว่าเราจัดการคนที่มาล้มกระทงของเราดีกว่า งั้นเดี๋ยวฉันจัดการให้ นายใช่ไหมที่มาคว่ำกระทงของฉัน
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมไม่ได้ทำอะไรเลย ผมแค่มาลอยกระทง เฮ้ยคุณ
เรียบร้อย โอ้โห เธอเก่งมากๆเลยนะเนี่ย มันแน่นอนอยู่แล้ว งั้นเราไปเที่ยวกันต่อไหม ได้สิ จะไปเที่ยวที่ไหนอ่ะ เราเอาเงินที่มนุษย์คนนั้นให้เรา ไปกินอะไรอร่อยอร่อยกันไหม ได้เลย ฉันจะไปกับนายทุกที่เลย
โอ้โห ทุกคน ดูดิ ตุ๊กตาแอบมาลอยกระทงอะ่ะ แล้วก็ทิ้งให้พี่ต้องอยู่คนเดียว
ใครบอกว่าพี่อยู่คนเดียวคะ พี่ยังมีพวกเราอยู่นะ มาเถอะค่ะพี่มาทางนี้เร็ว
อะไรเนี่ย ประกวดนางงามปี 2564 งั้นพี่ขอเข้าประกวดเลยได้ปะ เดี๋ยวพี่ลองซ้อมโพสก่อนนะเชื่อ อย่างสวยอะ
พี่คะเขาเลิกประกวดกันไปตั้งนานแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรครั้งหนึ่งในชีวิตขอได้ยืนบนเวที
เฮ้ยนั่นพวกเธอทำอะไรน่ะลงไปเดี๋ยวนี้เลย เขากำลังจะรื้อเวทีแล้วใครเขาให้มาประกวดวันนี้เขาให้ประกวดตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ขอโทษนะคะเดี๋ยวพวกหนูจะรีบลงไปเดี๋ยวนี้ละค่ะขอโทษจริงๆค่ะ ขอบคุณน้องๆทุกคนมากๆเลยนะคะที่มาร่วมเล่นกันในวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะที่เรามาได้ลอยกระทงกันคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่พี่ซีนะคะถ่ายทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะสุขสันต์วันลอยกระทงย้อนหลังสำหรับวันนี้ด้วยนะคะทุกคนถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่ง
เดี๋ยวก่อนนะนี่มันกระทงอะไรคะเนี่ยดูดิทุกคน
นี่ก็คือกระทงชานมไข่มุกค่ะพี่
สุขสันต์วันลอยกระทงนะครับเพื่อนๆบ๊ายบายจุ๊บจู
<laughs>